ครับ สวัสดีครับธงชัยแทรคเตอร์ อัปเดตรถที่เข้าเมื่อวานจากญี่ปุ่น วันนี้กำลังประกอบอยู่นะครับ หลายคัน ไอ้พวกนี้เป็นรถเล็กนะครับ ติดตัก ยังไม่ได้เอาตักมาใส่นะครับ รถ สิบสี่ แรง สิบห้า แรงติดตักครับ ราคา เจ็ดแปดหมื่น บาท น่าใช้ครับ น่าใช้ ตัวตักอยู่นู่นนะ ยังไม่ได้ประกอบ ตัวนี้ สิบหก แรงตัวเปล่านะครับ ไปใส่หางตัดหญ้าครับ เคลื่อนสี่ล้อสบายเลยนะครับ ตัวเล็กๆ ใช้งานสะดวกนะครับ ตัวนี้ชิบูล่า สิบห้า แรง พร้อมตักนะครับ ยังไม่ได้ประกอบตัก ญี่ปุ่นทำสีหกใส่ เดี๋ยวจะเก็บสีให้ใหม่ เดี๋ยวเก็บสีให้ใหม่ ยี่สิบหกแรง พร้อมตัก โอ้สวยมากนะดู ยางดูล้อสวยมาก ตัวนี้ขายไปแล้ว อุดรลูกค้าอุดร มันจำไว้ เหลือ ปั๊ม สาม สูบ ปั๊มสามสูบ ปั๊มพ่นยา ปั๊มแรงดันนะครับ สนใจก็ทักมานะครับ อันนี้เป็นรถพ่นยาสามล้อนะครับ สามล้อ ห้าร้อยลิตร คันนู้นขายไปแล้วนะครับ รถเกี่ยวข้าวก็มีนะครับ รถเกี่ยวข้าวก็มี รถเกี่ยวข้าวก็มี สายดับเพลิงครับ สายดับเพลิง หัวดับเพลิง หัวดับเพลิง เก่าญี่ปุ่น นี่สายดับเพลิง เครื่องย่อยยังเหลืออยู่ตัวหนึ่ง รถตัดหญ้า ประมาณนี้นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ศูนย์หกสอง สองสี่เก้า ห้าสองเก้าเจ็ด ศูนย์หกสอง สองสี่เก้า ห้าสองเก้าเจ็ด อันนี้เป็นสายดับเพลิงเก่าญี่ปุ่นนะครับ สายดับเพลิงเก่าญี่ปุ่น ใช้สูบน้ำเข้าไร่เข้าสวนสะดวกนะ สะดวกกว่า พี วี ซี เยอะเลยนะครับ